สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มิ้นก็จะพาเพื่อนๆมาดูตำแหน่งทิศทางที่เหมาะแก่การปลูกต้นโป๊ยเซียนนะคะว่าเราจะปลูกในทิศทางไหนแล้วก็เหมาะสมที่จะปลูกในวันอะไรนะคะ เนื่องจากว่าต้นนี้มิ้นก็ไปได้มาจากตลาดนะคะเพื่อนๆ เหลืออยู่ต้นเดียวค่ะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับที่นิยมนำมาปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ ตามความเชื่อของโบราณนะคะว่าในการปลูกต้นโป๊ยเซียนนั้นก็เหมาะที่จะปลูกในทิศทางตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านนะคะ เหมาะที่สุดเพื่อที่จะเสริมคุณให้แก่ต้นโป๊ยเซียน ส่วนวันที่เหมาะสมนะคะสำหรับการปลูกนั้นก็จะเป็นวันพุธนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะเสริมคุณเสริมโชคเสริมลาภแก่ผู้ที่ปลูกต้นโป๊ยเซียนนะคะ ในลักษณะใบของเขา ใบของเขาก็ จะยาวเรียวนะคะ มีดอกเป็นช่อค่ะ นี่นะคะ คนโบราณเขาก็จะเชื่อว่าในดอกโป๊ยเซียนนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าออกดอกมากกว่า 8 ดอกนะคะ ต่อช่อก็จะทำให้เสริมโชคเสริมลาภแก่ผู้ที่ปลูกต้นโป๊ยเซียนนะคะ
เรามาดูลักษณะลำต้นของเขานะคะเพื่อนๆ
ลำต้นของเขาก็จะแข็งค่ะ ลำต้นแข็งแล้วก็มีหนามนะคะ เดี๋ยวมิ้นจะมาลงกระถางให้เขากันค่ะเพื่อนๆ ในส่วนของดินนะคะเพื่อนๆที่จะทำให้ต้นโป๊ยเซียนของเรานั้นออกดอกได้ตลอดทั้งปี เป็นดอกเป็นช่อใบเขียวสวยงามนะคะ มิ้นก็จะใช้ ดินร่วนค่ะ ดินร่วนกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ใช้ถ่าน บดถ่านละเอียดแบบนี้นะคะ ใช้ผสมไปด้วย เพื่อที่จะให้เขาระบายน้ำได้ดีนะคะ ดินไม่อุ้มน้ำ เพราะว่าใน ต้นโป๊ยเซียนนั้นเขาจะชอบดินร่วนค่ะ ไม่ชอบดินเหนียวสักเท่าไหร่นะคะ อีกอย่างก็คือเขาไม่ชอบน้ำค่ะเพื่อนๆ รดสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็พอนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางก็ควรที่จะหาถุงมือมาใส่ด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าลำต้นของเขามีหนาม ในการรดน้ำให้เขาเราพยายามที่จะไม่รดตรงดอกเขานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารดโดนดอกเขาก็จะทำให้ดอกเขาช้ำ
สำหรับคลิปที่มิ้นได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งการปลูกต้นโป๊ยเซียน วันที่เหมาะสมแก่การปลูกต้นโป๊ยเซียนนะคะ ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆ อีกทั้งยังต้นโป๊ยเซียนเขาก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลที่นิยมนำมาปลูกไว้ประดับบ้านค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ